อ้าวแม่บุญยกโทษให้เลยแล้วให้บ่ให้แนวใดมันบ่ดีก็บ่ให้เว้าบัดนี้เด้อ
ให้หยังเด้บัดนี้ อืม
ชื่อไว้บุญที่แม่บุญเฮ็ดก็ย้อนว่าอยากให้เจ้าได้ ดีแล้วที่ว่าเจ้าผิดแล้วเจ้าฮู้จักมาขอโทษเนาะทางน้องเมย์เพิ่นน่ะมื้อนั้นเนาะทางแม่บุญก็ได้เว้าแฮงอีหลีอันนี้ก็ยอมรับ
อื
มื้อนั้นน่ะน้องเพิ่นถามหยังก็บ่บอกนะแม่บุญก็เลยแบบ
ม
โมโหให้น้องบ่ซีก็จนหัว
อ
ก็เลยว่าเจ้าเป็นหยังน้องก็บ่ยอมบอกผู้แม่กับ
ืม
โมโหก็เลยว่า แม่บุญก็อยากให้ในจังน้อยก็เลยเว้าน้องไป
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนกลับมาพบมาพอกับสาวบัวมื้อนี้ กลับมาหาทางน้องไม้เพิ่น อยู่เฮือนหลังใหม่
อ้าวแม่บุญยกโทษให้เลยแล้วให้บ่ให้แนวใดมันบ่ดีก็บ่ให้เว้าบัดนี้เด้อ
ให้หยังเด้บัดนี้ อืม
ชื่อไว้บุญที่แม่บุญเฮ็ดก็ย้อนว่าอยากให้เจ้าได้ ดีแล้วที่ว่าเจ้าผิดแล้วเจ้าฮู้จักมาขอโทษเนาะทางน้องเมย์เพิ่นน่ะมื้อนั้นเนาะทางแม่บุญก็ได้เว้าแฮงอีหลีอันนี้ก็ยอมรับ มื้อนั้นน่ะน้องเพิ่นถามหยังก็บ่บอกนะแม่บุญก็เลยแบบ
อืม
โมโหให้น้องบ่ซีก็จนหัว
อ
ก็เลยว่าเจ้าเป็นหยังน้องก็บ่ยอมบอกผู้แม่กับ
ืม
โมโหก็เลยว่า แม่บุญก็อยากให้ในจังน้อยก็เลยเว้าน้องเพิ่นก็เลยรู้สึกว่ารู้ว่าผิดก็อยากมาขอโทษเนาะ
ก็ดีดี
ทาง มาดีแล้วรู้จักผิดเทื่อหน้าก็แนวใดบ่ดีบ่ให้เฮ็ดเลยล่ะเด้อ
สำนึกได้เออ
เจ้าก็พากันเพราะว่าทางสร้างเพิ่นสาบแล้วแล้วเพิ่นก็สิใส่ประตูให้เพิ่นก็สิหยุด3 มื้อ แต่ มื้ออื่นเจ้าก็ถ้าอยากมาก็มาแต่ว่าสร้างบ่ได้มาเด้อเจ้ามาเจาะเบิ่งเครื่องเบิ่งของเฮา ย่านเครื่องของหายเด้อ นะบ่เป็นหยังรับเอาเฮาก็ได้ยกโทษให้น้องเพิ่น
อืม
บ่คิดหยังบัดนี้เด้อให้มีหยังแล้วก็ให้บอกบ่ให้ปิดบัง
เช็ดน้ำหูน้ำตาบัดนี้
อืมบัดหน้ามันในก็บอกบาดนะ
คันเจ้าคิดหยังหรือว่าเจ้าบ่สำบายแม่บุญเอ้ยน้องเมย์บ่สำบายเด้อแม่บุญเข้าใจแม่บุญก็เจ้าพักผ่อน แม่บุญก็เข้าใจถ้าว่าเฮามีหยังเจ้าบ่บอกข่อยบ่ฮู้หมดล่ะ
แม่นแม่น
แม่บุญก็อยากให้แล้วถามหยังบ่มีหยังผัดหน้าบัด บืดมืดคืออยู่บัดนี้
หน้าแสดงให้
แม่นแม่บุญก็บ่สบายใจแล้วว่าข่อยเฮ็ดหยัง
แสดงอาการ เออ
ชำ
ให้ลูกบ่พอใจเนาะ
ชำท้องผ้าก็คือว่าผลสิตกนะบ่แม่นบ่
คนก็บ่ต้องมืดฮ้อนนั่นแล้วบ่ต้องให้นะ
<laughs>
เอามิด
อ่ะ
มิดมิดมิด
มิดมิด
เม็ดบัดนี้นะ
ถือว่าเพิ่นเฮ็ดให้เฮาส่ำนี้ก็ดีแล้วล่ะ
คิดว่าคันข่อยบ่อยากให้เจ้าได้ข่อยหนีป้าเจ้าแต่ดน
เออ เออ
ให้เจ้าคิดเบิ่งว่าจากตั้งแต่มื้อที่แม่บุญเข้าไปหาเจ้า จนมาฮอดมื้อนี้ว่าชีวิตของเจ้าเป็นจังใดแม่นอยู่ผู้หลักผู้ใหญ่เฮ็ดเฮือนให้เจ้า
อืม
ถ้าว่าแม่บุญบ่มาทายผู้ใหญ่ก็บ่เห็น ถ้าว่าแม่บุญทายแล้ว ผู้ใหญ่บ่ซอยเจ้าก็บ่ได้ล่ะลูกเด้อ
โดย
คือว่าอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของเจ้า
แม่นแม่น
นั่นล่ะเด้อ
โดย
ถ้าว่าเพิ่นสาบแล้วหรือว่าติดประตูแล้วคันว่ามีมาต่อก็ถือว่าบุญเจ้ายังหลายเลยลูกเด้อ
โดย
ถือว่าได้ซำนี้กับบุญเฮามีซำนี้บ่ให้คิดหยังเนาะ
โดย
อ่ะยิ้มบัดนี้บ่ให้นั่นอีกบัดนี้ ตั้งมกตั้งใจมีหยังเลยให้บอกเด้อบ่ให้ปิดบ่ให้บังว่าเฮ้ยเฮา
มีหยังก็บอกตรงๆบาดนี้ อ่า ไม่ปิดให้บัง
บ่สำบายหรือว่าเฮาเจ็บหัวก็ให้บอกโลดบัดนี้ แม่บุญเลยที่แบบลูกบ่สำบายแม่บุญก็สิบอก FC โอ้ยมื้อนี้น้องเมย์บ่สำบายเด้อแม่บุญมักแบบนี้แม่บุญบ่มักแบบลับหลัง มีหยังเว้าตรงๆถ้าเจ้ามีหยังก็ตามมาบอกข่อยตรงๆบ่ต้องไปรอบอกข่อยอยู่ห้องน้ำเด้ข่อยได้ยินข่อยพังประตูเข้าไปแล้วบ่ดักว่าข่อยอยู่ห้องน้ำ
<laughs> ไปจมผู้เดียวบ่
แม่นต้องมานี่มีหยังก็เว้าว่าผู้ทางไม่ตู้ก็ถือไม้ชองอันพู
มีหยังเด้หวนอยู่ทางนั้นเนาะมีหยังเด้บัดนี้
จักว่าสิไปใช้บัดนี้
โอ้ย
โอ้ดุช้ำไปค่ะลงไป
ปูน
เออเอาเอาเอาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อบาดนี้ซอย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อกันบัดนี้พากันไปกวดพุ่นก่อนบัดนี้เนาะ
แม่นแม่นเช็ด
แม่ตู้บาดนี้
ทาง FC เขาก็
น้ำหูน้ำตาบัดนี้
ไทยทั้งน้องเพิ่นทั้งเทื่อเด็กน้อยก็เฮ็ดแนวนั่นเนาะคือว่าบางที FC แบบสิบ่เข้าใจเด้ว่าอันหยังน้องเมย์คือแต่งขันหามา
<laughs>
มื้อนั้นเนาะ
คนทางแม่ตู้ก็ยิ้มอยู่
ทางเฮากับลูกนี่แหละพี่น้องเลยได้แม่ให้ว่าซั่นซะลูกเฮ็ดบ่ถูกแม่ให้วันนี้ มาสำนึกผิดบัดนี้ก็เลยมาขอโทษนะดีแล้วผิดแล้วรู้จักเนาะไปพากันลงหาปัดเฮือนปัดซ่านเฮาบัดนี้ล่ะเดี๋ยวสิไปพา
ท่านจะกินข้าวก็กินก่อนเด้อนางเอ้ยยังไม่ได้กินข้าว
ฮะ กินแล้วบ่ข้าว กินท่านบ่มายกโทษให้ได้ท่านบ่กินข้าว
ยังบ่อยากเพิ่นว่า <laughs>
เนาะก็กินข้าวแล้วท่านแม่บุญบ่ยกโทษให้ได้จะในกระเพาะสิขึ้น
กระเพาะขึ้นไหนกระเพาะเจ้าขึ้นไหนฮะ
ยังไม่ได้กินข้าว
ปิ้งไก่ก็ย่าง
กินแต่
เออ
เด้อเจ้ากินข้าวเด้อคันบ่กินแม่บุญบ่ยกโทษให้เจ้าได้เข้าใจ
เช้านี่
<laughs>
บ่ต้องกินข้าว
บ่แบบมันบ่อยากมันปุ่นท้อง
มัน เอาคุณท้องเป็นหยังคุณท้อง
กายเวลากินแล้วอ่ะ
บ่แม่นกระเพาะขึ้นอีกแล้วบ่
กินข้าวห้องท้องก่อน
บ่มันเป็นแบบเรากินแกงหน่อไม้เมื่อวานนี้
อืม
นี่แบบแม่บุญเลยงดเด้อแกงหน่อไม้นี่แหละกระเพาะขึ้น
แล้วก็เจ็บท้อง
กินข้าวก่อน
ปิ้งไก่ย่างเด้อให้เจ้าคอยกินเด้อเดี๋ยวแม่บุญไปเลาะเบิ่งสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกกันเด้อ
กินข้าวก่อนลูก
อันเดียว
แต่แม่เฒ่าก็ยังไม่ได้กินข้าว
แม่นแม่นพ่อเพิ่นจัง
เดี๋ยวแม่บุญสิบอกน้องเนาะอันนี้
หน้ามืดเนาะ
ทางที่ว่ากระโคนะผักโคเป็นแม่น้อยเนาะแม่เอาเงินแม่น้อยซื้อเด้อละเด้อเจ้าขอบคุณแม่น้อยนะ
ให้เพิ่น
บอกเพิ่นลูกเอ้ย
เอ อ
นั่นได้ เราเจ็บมันเจ็บนี่วินหัววินหางบอกเพิ่น
แม่นบ่แม่นเฮ็ดทำหน้าบึ้ง
ให้เพิ่นฮู้
อึ้งอย่างเดียวได้ล่ะเอ้ยเพิ่นบ่ฮู้เด้อ
ให้เพิ่นฮู้เพิ่นว่าเป็นหยังเด้แล้วโอ้ยเขาเจ็บหัวแม่เอ้ยวินหัวเด้
เออ เออ
บอกเพิ่นเนาะ
แม่น
บอกเพิ่นเพิ่นก็สิได้ฮู้ว่า
เอากินแม่ข้าวนะ
กินข้าวแก้บ่จำเด้อ
โอ้ย เจ็บท้องบ่
บ่อยากบ่
รอแต่ข้าว ตลอด
ห้องน้ำห้องใน
เออ
ผู้บ่กินยาซะนะ
ยาบ่ได้ซื้อมา บ่มียา
ยาดีเจ็บท้องบ่
แม่บ่มียา
มันบ่แม่นแบบอันนั้น มันอาจขึ้นมา
อันนั้นแหละยอง
เป็นนำเรากินแกงหน่อไม้เมื่อวานนี้
มัน
นะเป็นกินแกงหน่อไม้ข้าวเบื่อไม่ตู้
กินมื้อใด
กระเพาะได้เนาะ
กินเมื่อวาน
อ้าว
เราอึ้งแต่เมื่อคืนนี้พู้น
อื
เอาว่าแกงไหมบ่
ม
กันนะ
กินกินแม่ตู้กินกิน
อ่ะ มาอยากเข้าก็กินขนมก็
มากินนำกันนี่นะลูก
อ่ะกินกินกิน
กินกินแม่ตู้กิน
อ๋อต่อ
อย่างน่ะปิ้งไก่
ไก่ปิ้ง <laughs> ปิ้งไก่
โอ้ยแม่น
อืม
กินนำกันกินนำกัน
เออ ไปให้
มันกินยากเลย
<laughs>
เว้ย
เจ็ดน้ำหูน้ำตา เฮือนงามใกล้สิแล้วแหละ ฝุ่นกระเจ้าจูดยังสะนะ จูด
ระเบิด
ว่าเด้เจ้าบ่บอกเพิ่นก็บ่ฮู้เจ้าต้อง
ช่วงฮ้อน
บ่ฮู้วะ
บอกเพิ่นว่าเจ็บนี่เจ็บหันเฮาบ่สำบายเฮาขอตัวพักผ่อนได้บ่จังซี้
เพิ่นบ่ฮู้เนาะ
ต้องบอกเพิ่นบัดน่ะแม่น
ถ้าเพิ่นฮู้ก็เพิ่นก็บ่ว่าหยังเนาะ
บ่ว่าหยัง
เพิ่นบ่ฮู้เด้เพิ่นบ่ฮู้แล้วก็เพิ่นก็ว่า
บ่ฮู้
เราไปจูดใกล้ๆสายไฟนะ
ใช้โอ้ใกล้
ๆฮะ
บ่
ใช้ไผแท้ระวังโอ้ใช้ไผต่ำๆนั่น
อืมละมาอนามัยดินดอนแล้วบ่
มัน
เออๆ
ระวังเด้อใช้ไฟมันลวกได้
ฮ้อนเนาะ
อ้าว
ย้านแน่เนาะแม่ตุ
ใช้ไฟต่ำๆหนึ่งได้
อืม
เขาจูดเพิ่น หาไว้ใกล้ๆช้าหาจูดน่ะ
สงสารนะจ๊ะ กำลังประกบ วงประตู
ไปซ่อนกุ้งไปแกงกุ้ง
ใหญ่ไปทาง
ไหลบ่
อืม
พอได้กินอยู่
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
อืม
กินหลายกะตัวเองผดกินดิบก็บ่ได้ก็เพาะ
ขัวแน่นี่
อืม
คั่ว
ขัวกินสุก
กินดิบบ่ได้กุ้งนี่กระเพาะ
แม่น
ขึ้นโลด
กินบ่แม่น้ำเสียไหม
ซื้อยาหั่นค่านี่แหละกินบ่มีบ่
ไปแล้วก็แวะชื่อเลย
อืม
ขาเมื่อเลยแวะชื่อเลยเอ้าแม่ตู้นั่น ไอได้ซองถิดแหละ
นี่เริ่มใหม่ได้เฮาก็ได้จะเป็นหยัง
เอาตั้งมันไอเองนะ
ว่าเป็นอิหยังโรคโควิดรุ่นที่สามบ่
โควิดมาอีกแล้ววันนี้
โควิดมาอีกแล้วว่าซั่น่
ไอแล้วมีแต แม่หัน
เฮ้ยเนาะ
ต้มน้ำมันอุ่นแล้วเอาเกลือพึบใส่แล้วกินกับบีบมะนาวใส่
อืม
อืม
ให้มันพางคอเฮา
แม่นแม่นบีบน้ำมะนาวใส่กับเกลือเกลือใส่กับมะนาวใส่นี่
ใส่น้อยหนึ่ง แล้วพอดีอุ่นๆแล้วเฮากินจังไข่แน่เขามีไอจะตับตับตับเนี่ยแล้วมัน
แม่นแม่น
มันคันคอเด้
แน่นอันนี้ แม่นแน่นนี่เขา
อืม
อดกับบ่ได้มันคันอยู่หั่นเป็นไอซะจังไดว่า
แม่นแม่น
เฮาว่า ไปอัน เก็บผักขี้เหล็ก ให้น้องไม้ไปขาย มันไป
อืม
อืม
ขายพอได้เงินน้ำมันรถไปมา
อืมอืม
อันนะ ก็ได้อยู่ร้อยปลายกว่าปั้น
อืมอืม
อืม
คนไปขาย ไปขายกับพ่อเฒ่า ได้8-90 อันใครแน่นะมาแต่ละมื้อ
แม่นแม่น
อืม
ก็คันว่าเฮาก็ยังบ่มีเด้เนาะเอาปลูกพังก็ยังบ่มีเนาะ
แม่นแม่น
แม่น
เอาไปหานั่นก่อน
อ่ะดีแล้วไม่ตู้เอ้ย
แม่น
เป็นคอยไปซอยกันไป
ปล่อยไปหั้นแล้ว
อ่ะเก็บมาลงให้สร้างที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
แม่นน่ะ เอาไปเพียที่เรามาขาย
ใส่ประตูแล้วเนาะ
โดย
อือๆ
ล้างมือลุกมากินข้าว ยามยังไม่นี่ฮะ ยามยังไม่ยามให้ปวกนี่บ่ได้อยู่เฮือน
อ่า
ของคน ใจเหนียวขนาด ใจเหนียวเหนียวอย่าไปพอแล้วพอแล้วไปขาย มาแต่ห้าไปขายบ่ได้กินข้าว
ดุมันเนาะ
โหยังก็ต้อง จนขายหมดจังได้มา อยู่กินก็มากินชื่อมาถอกกินอยู่เฮือน
อืม
ยามยังไม่คือกันเป็นกระบุงกระตาเป็นกระสอบเอาไปขายหมด ขายทางและ ใครแต่ว่าเขาหูค้าขายน่ะ
อืม
เขาฉลาดเนี่ยเขาหูค้าขายเขาบ่อาย
อายอายอดได้
บ่อายจักดี
อืม
อายก็อายเงินอย่างเดียวแล้วว่า
อืมอืม
เป็นหยัง
กินข้าวอ่ะ
กิน
อืมช่างเพิ่นใส่ประตูให้แหละ
ขนมมา ไม่บอก แม่ เขากินข้าวกินข้าวเขาละลาย้
เดี๋ยวก็แล้วแล วเนาะ แม่ตุ
แม่
แล้วแล้วก็ขึ้นบ้านใหม่นี่
แม่นแล้ว เอาขึ้นเพิ่นขึ้นเรียบร้อยเพิ่นขึ้นให้แล้วละเพิ่นแอมหัวแอมห้าวก็คอยปลูกเนาะ
แม่น ช่วงนี้มันก็คือว่าแหละ แม่บ่จักงัวในเข้า
อืม
มากิน
อืม ฮ้อนแท้อันนี้ ฮ้อนนี่เด้คนเราเย็นอยู่
อากาศร้อน
ขอโทษเพิ่นบ่ได้ออกมามื้อนั้นขอโทษนะบ่โทษ แล้วก็ บ่ได้สนใจเด้
สบายดีเด้อทางสร้าง
โอ้ย
แม่นครับเพิ่นยังแบบ
ตึงๆบ่ อ่า
งานหลายแนวจังว่า
อืมมีช่องแบบ
สองอย่างสามอย่างสี่อย่าง
<laughs> กว่าจะได้เนาะ
มื้อนั้นเฮา
โอ้คักได้สะบวย บ้านเฮานี่สิเอาค้อนตอกโปกๆเด้ อืมหาสร้างเพิ่นมีครบ โอ้ ตัวละวิแล้วอยู่บ้าน
หมุนบ่คอยหมุนเข้าบ่
คอยหมุนบ่นั้นก็มันหมุนบ่ได้ค้อนตีแล้ว โปกโปกโปกเลย
ตีนำเนาะ
แม่น กับพี่ค้อนตีมันบ่เนียน
ยังบ่ได้ใช้จักอันบ่อน กำลังเริ่ม
เดี๋ยวคนมันขายมันนะพี่น้อง เออเต็มรถ
เฮาเฮ็ดดีผู้ใหญ่เพิ่นว่า เขาก็ว่าข้อยบอกเจ้าอยู่
กำลังเริ่มเนาะ
เจ้า มันคือจริงจังว่านี่ก็เจ้าก็บ่
ทางนี้เลยจ้ะ
เรื่องค่ะ
สบายดีพอสร้าง
มาดี
กำลังมาตกแต่งทางนี้บ่
อืม
ทางนั้นแล้วหรือบ่ทางน่ะ
อืม
ส่วนออกถิ่นนอกบ่ ทำความสะอาดแล้วใช้ประตูหน้าต่างเลย ทางช่างใช้ให้เรียบร้อย พักกันยังมาเลย ทางนี้ยังไม่ได้ใส่บ่
ใส่แล้วเป็นคำเลย
คำเลยได้ใช้บ่ตัวนี้
ใจตัวเอง
ใช้แต่ตัวนี้
มันตลอด
มือใหม่
ไอ้ใส่มันใช่ไหม มันเก็บโต๊ะต่ำ โอ้ย ตะวันเลย เดี๋ยวเอาค้อนตอกอยู่ น็อตมันใหญ่ ตะปูหก นะ ไข่หัวดีนะลูกก็จะเดือดตากันยังบ่ได้นั่น โอ้โห มันรถหัวนอน หันไม่ได้นะ หัน หันหัน
กวดออกพุ่นเลยบ่ได้บ่
มันแตก
หืม
บันได
คือมันจะแปะอัดอยู่นะ ติดกระโดดหนึ่งเขาติด ซ้ำมันก็ได้ เดี๋ยว กัน
ຮຽບຮ້ອຍນີ້ເນາະ ຫ້ອງນີ້ເນາະ. ໂອ້ ແໜ້ນແທ້. ຮຽບຮ້ອຍ. ຍັງແຕ່ຫ້ອງນີ້ກັບໜ້າຕ່າງ. ຊ່າງເຮັດຫຍັງເດ້ທາງນີ້? ໂອ້ ໃສ່ລູກກຸນແຈ ຊິເອົາຂອງໄວ້ຫ້ອງນີ້ບໍ່ບັດນີ້?
ເພາະມັນຄືນີ້ເຫາະ ອັນມັນຍັງໄດ້ນີ້
ເອົາໄວ້ຊົ່ວຄາວບໍ່?
ຊົ່ວຄາວ ໜ້າມັນຈະລັອກ.
ລັອກບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ.
ຢ້ານຄົນອື່ນເຂົ້າບໍ່?
ຕົວເອງເຂົ້າຈະໄຂເອົາບໍ່? ຄົນອື່ນເຂົ້າບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ເກາະໄດ້ບໍ່ບັດນີ້?
แต่มันเสื่องมันยังใช้อยู่ มันผัดมันนี่
เมื่อละบ่ไอ้สร้างเฮาบัดนี้ เก็บเครื่องละบ่ โอ้เนาะ
ก็คือแล้วนี่ก็คือเอาของเข้าไว้ในห้องนี้ ก็คือเมื่อล่ะบ่บัดนี้
แม่นเลย
เลิก
อำลาพาจากได้
จักมื้อมาบัดนี้
2-3 มื้อ
2-3 มื้อ
อำลาพาจากไปทางไหนเด้บัด
ขีดให้บาทหนึ่งมันติ๊กเป็นให้บาทหนึ่งนี่เอาซ้อนในขีดนั่นนี่
สองสามมื้อ
ขีดให้แล้วนี่ใส่โชว์บัดนี้
นี่ในมือคนนี้
เอา
ฮะ
เสีย
บ่ได้เข้าใจอยู่
โอ้แพงอีดีสมัยเนาะ เปิดเปลี่ยนเลยทับเลย อิ่ม
เก็บของมาไว้ถ่าเลย
เก็บเครื่องเก็บของเขาไว้คุณแน่บัด
ພໍ ສາມໂຕປານໃດແລ້ວ.
ຈັບຊິແໜ້ນເນາະ.
ຮຽບຮ້ອຍບັດນີ້.
ໄດ້ອັນນີ້ ຊົ່ວຄາວ.
ສາມມື້ມາບໍ່? <laughs> ມາຮອດບໍ່ເຫັນແລ້ວແຫຼະເນາະ. ເຄື່ອງຂອງກໍຫຼາຍຊ້ຳພຸ້ນ ນີ້ກໍຫ້າ ນັ້ນກໍຖືວ່າຫຼາຍ. ເຄື່ອງຂອງກໍຖືວ່າຫຼາຍພໍສົມຄວນ. ເອົ້າ ເຮັດຫຍັງເດ້ຈ້ະ? ເບິ່ງ ເບິ່ງ ມາຈອບເບິ່ງກ່ອນ. ຈະເອ ເຮັດຫຍັງນະ?
ຕຳແຈ່ວ.
ກິນຫຍັງ?
ກິນເຂົ້າ.
ກິນເຂົ້າ. ໃຫ້ນຳ ໝາກພິກຈັກໜ່ວຍນະ?
ພິກສອງໜ່ວຍ.
ບໍ່ໄດ້ ແຈ່ວເຈົ້າເອົາມາໄດ້ສະເບິດແລ້ວບໍ່?
ແຈ່ວ.
ຫື? ອັນນີ້ໄປກິນຫຍັງ? ກິນສົມບໍ່?
ບໍ່.
ກວບຍັງສະໄຫວນີ້. ໂອ້ ເປັນຖ້ວຍບ່ວງ. ນີ້ກະທາງນ້ອງເພິ່ນຊິໄປກິນເຂົ້າເພິ່ນວ່າ ເນາະ ໄປ ໄປ ໄປກິນເຂົ້າກະ ເພິ່ນຢາກກິນເຂົ້າເດ້. ຕອນນັ້ນເພິ່ນຍັງບໍ່ຢາກກິນເຂົ້າ. ພຸ້ນ ຈ້ຳແຈ່ວ
ໂຊຂ້າວ ໂຊຂ້າວ
ໝາກພິກເນາະ ໝາກພິກໜ່ວຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍໃສ່ປາແດກ ປາແດກ ປາຮ້າ.
มื้ออื่นพักผ่อนเนาะมื้ออื่น
บ่ได้พักใส่
เอาไปใช้ค่ะ
ไปเรียกเลย
บอก <laughs> คิดว่าหยุดนี่แหละก็พักผ่อน ไปเบียกทางอื่น
เออ
เออ ยุกไล่บ่ ว่าบ่ได้แหละจ้างสิยุกให้ <laughs> เออ หนักได้เนาะ
นักได้
ของไว้ ทางสร้างหยุดไปเบียกทางอื่นหยุด3 มื้อ เก็บของไว้ นอนอยู่ห้องน้ำก่อนเนาะจัก3 มื้อ <laughs> จัก3 มื้อ พี่น้องเนาะเดี๋ยวจังใดก็ให้ทั้งพ่อสร้างเพิ่นยกเครื่องของไว้เก็บไว้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าค่อยค่ำลงแดงแล้วเนาะสาวบัวก็สิได้กลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางน้องเพิ่นก็ไปกินข้าวเนาะ จังใดก็สาวบัวก็สิได้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะก็ฝากติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี